เห็ดกอดอกแรกโอ้ยดอกแรกคือเป็นตรงนี้แหละค่ะพี่น้อง เห็ดนาแลดอกแรกแหกหมานค่ะ อีกสองโอ้หลายดอกอยู่เนาะค่ะพี่น้องแต่ว่าเอาก็บ่ได้ดอกค่ะ มันเถา ยังไม่ทันได้มีแนวห้องกระตาเลยค่ะพี่น้อง ก็ดอกแรกค่ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะคะ เอาเราก็มาพบมาพอกันอีกตามเคยนะคะพี่น้องทั้งโขกทั้งเขาคือเก่าละค่ะ เห็นนะคะเห็ดชุดแรกของเฮานะคะก็ได้มาแล้วสี่ดอก <laughs> แต่ว่าว่าได้ได้ในห้องกระตานะคะ เอาจังไดเฮาก็มาลุ้นมาตามกันเรื่อยๆคือเก่านะคะว่ามื้อนี้สาวแพรวสิมีความหมานมาฝากพี่ฝากน้องซ้ำใดสิเป็นเห็ดอีหยังแน่เนาะค่ะเฮาก็เข้าไปลุ้นไปตามกันเรื่อยๆมื้อนี้หาใจเย็นๆนะคะพี่น้องเฮาบ่ต้องฟ้าวค่ะมื้อเนี่ย สาวแพรวก็บ่ได้ฟ้าวนะคะเพราะว่าตลาดบ้านเจ้าของเนาะค่ะพี่น้อง บ่ได้ไปทางอื่นทางไกลนะคะ ไปค่ะไปลุ้นไปตามกันเรื่อยๆนะคะพี่น้องไป ก็เห็ดท่านสร้างค่ะพี่น้องดอกนึงเนาะค่ะ มีหมูจำบบุ นี่ก็สองดอกค่ะพี่น้อง นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ นี่อีกดอกหนึ่ง ปล่อยเลยค่ะสองดอกพี่น้อง งามๆเลยนะคะ กะประเด็นเก้าแล้วนะคะพี่น้องลืมมีดค่ะ <laughs> ปล่อยอีกแล้วค่ะสามดอกนะคะพี่น้อง ค่ะสองดอกกับดอกหันเป็นสามนะคะ หมู่เดียวกันนี่นะคะ นี่ดอกหนึ่งค่ะเหลือเครื่องดอกเนาะพี่น้อง แม่งกินนะคะ เห็ดก็อีกตรุมหนึ่งค่ะ เห็ดนาเขียวค่ะพี่น้อง ไปแล้วค่ะพี่น้อง ดอกงามเลยค่ะ ผึ้งเหลืองดอกนึงค่ะ เห็ดก็อีกดอกนึงค่ะพี่น้อง เห็ดระโงกตูมนึงค่ะ เออมาอยู่อย่างดอกเดียวเนาะวันนี้ เห็ดนาแลค่ะ เห็ดนาขาวค่ะ นาแลน้อยค่ะ เห็ดผึ้งแดงดอกนึงค่ะ เห็ดก็อีกดอกนึงค่ะพี่น้อง ตูมนึงค่ะ อีกตูมนึง นี่บานหนึ่งค่ะ ขอเห็ดละโงกค่ะพี่น้อง เห็ดละโงกขาวเนาะค่ะ เพียอีก ซุ่มหนึ่ง เพีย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  อืมคักราคาที่นี่ เอาเก็บดอกนี้เคลียร์ลมนะคะพี่น้อง มีกว่าเห็ดตะเบีย เขาเจ้าเหยียบแล้วอันเนี้ยเอาไปได้ซ้ำขามันมุน เอาก็ตัวมันเอาได้นี่แหละค่ะ นี่ละโงกอหย่างเกิดบ่ถอดบ่ถอยนะพี่น้อง อีกไข่หนึ่งค่ะ หมู่เดียวกันเนาะค่ะแต่ว่าตาแป้บริเคลียร์เบิ่ง เห็ดทานค่ะ ผึ้งแดงดอกนึงค่ะ เห็ดก้อบางค่ะ ขามันบ่ได้แข็งนะคะพี่น้อง ขามันนิ่มอยู่ค่ะ มันบ่หื้นค่ะเห็ดก้อเนี่ย มีละโงกอีกดอกนึงค่ะพี่น้อง เห็ดผึ้งแดงค่ะ เห็ดกอค่ะพี่น้อง ผึ้งเหลืองค่ะ เห็ดผึ้งแดงค่ะ ดอกงามคักนะคะ ค่ะพี่น้อง อีกดอกนึงนะคะ มันออกเป็นหมู่ตัวนี้พี่น้อง แต่ว่ามันอ่อนออกใหญ่กันเนาะค่ะ แต่ก็อยู่ในหมู่เดียวกันนะคะ ค่ะ มันก็ได้ไกลกันเลยเด้ค่ะ ออกอยู่ใกล้ๆกัน น้องเบิ่งดอกนี้ค่ะ เริ่มกดไทยพี่น้องในเบิ่งนะคะ เนี่ย เอาเดี๋ยวมันอยู่น้ำกันสามดอกนะคะ แต่ดอกแรกลืมกดค่ะ บานมันค่ะ ตูมหนึ่ง ตูมหนึ่งค่ะ เลี่ยงนะคะ ว่ามันเลี่ยงดอกพี่น้องตัดดีๆค่ะ นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ อืมพออีกแล้วค่ะพี่น้อง เห็ดก้อนเนาะค่ะ โอ้เอาไปได้ซ้ำมันเป็นล่า เอาแต่ดอกมันเอาได้นะคะโอ้มันเกิดใต้ขี้ดินโพดค่ะ อืม แถวสั่งดอกนั่นก็ได้ ดอกนี้ดูเอา ซ้อนกันไป อันน้อยๆอันนี้ใหญ่ไปเนาะค่ะ อันนี้เป็นเห็ดก็ขาตำเด้อค่ะบ่แข็งบ่หื้นค่ะแต่ว่าพันธุ์มันเป็นขาตำๆนะคะพี่น้องโอ้โอ้ยหมูดินกัดค่ะ ค่ะมันจะออกเป็นมู เห็ดกออันนี้เนาะค่ะ จ้าพี่น้องกลับมาถึงในช่วงสุดท้ายของสาวแพรวแล้วเนาะค่ะ เมื่อนี้สาวแพรวก็ถือว่ามีความมันมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าละค่ะ ก็สิเป็นเห็ดก็เห็ดเพิงเห็ดร่วมนะคะ พี่น้องเห็ดทานเนาะค่ะ เห็ดหลายๆชนิดละค่ะนาข้าวนาแลเนาะค่ะ เกือบเต็มกระต่ายเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าว่าไปตลาดสาวแพรวก็สิเอาให้มันเต็มตาพุ่นละค่ะ มื้อนี้เราก็ได้ฮอดเห็ดละโงกนะคะพี่น้องยังเป็นไข่เป็นตูมอยู่เนาะค่ะ แต่ก็ออกบ่หลายเนาะค่ะเห็นบ่หลาย แต่ก็ได้อยู่ค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้สาวแพรวก็มีความหมายมาฝากพี่ฝากน้องซ้ำนี้เนาะค่ะ ถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวแพรวพาไปน้ำในเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ